สอนเล่นเพลงอยู่คนเดียวนะครับ อันนี้จะเป็น part ที่ สอง ที่เล่นไปกับเพลงนะครับ ถ้าอยากจะฝึกว่าเพลงนี้เล่นยังไงนะ แนะนำดู part ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านล่างในคำอธิบายเนาะอ่าทีนี้พอเราฝึกใน part ที่ หนึ่ง ที่เล่นคอร์ดในกลุ่มต่างๆ มาได้แล้วเนี่ยอ่าทีนี้มาลองดูเต็มๆเพลงนะครับ เปิดเพลงแล้วก็เล่นไปด้วยกันเลย pattern ไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ถ้าเราฝึกมาแล้ว โอเค อันนี้ผมเปิดจาก เอ็ม วี นะครับอ่า อันนี้ตอนเริ่มมันก็เป็น intro นะครับ จะคอร์ดคล้ายๆตอน hook คอร์ดเซตนี้จะคล้ายๆกับ hook เลยนะครับ แต่ว่าเสี้ยวเดียว verse
ก็ยังลงเอยแบบเดิม หรือว่ามันจะเป็นที่ตัวฉัน ไม่ควรจะมีใครจะพยายามเท่าไรก็กลับ มาอยู่ที่เดิม
pre-chorus นะครับ
แม้ ฉันเข้าใจ ดิ้นรนมากมายเท่าไรยิ่งเจ็บช้ำ อยู่คนเดียวก็ดีแล้ว
คอรัสหนึ่งนะครับ อันนี้
ไม่ต้องร้องไห้ แค่เหงาชั่วคราวก็ทนได้ ดีกว่าเสียใจซ้ำๆให้คนที่เขาไม่รัก
คอรัสสอง
ดีแล้วจะรักใครแล้วไม่มีค่า จะเขาให้มาแค่น้ำตาเก็บเอาหัวใจช้ำๆรักตัวเองสักที วันนี้
ชีสองห้องนะครับ ไป verse สอง
แล้วต้องทนเดียวได้
คอร์ดเซตเดียวกับ verse หนึ่งนะครับ เปลี่ยนเนื้อ
ใจไม่ให้มันหวั่นไหว ถ้าการไม่มีใคร ทำให้ใจไม่เจ็บก็เก็บ อยู่ที่เดิม
pre-chorus นะครับ
ผ่านมา ฉันเข้าใจ พยายามเท่าไรยิ่งเจ็บช้ำ
ท่อนคอรัสหนึ่งนะครับ
แล้ว น้อยก็ไม่ต้องร้องไห้ แค่เหงาชั่วคราวก็ทนได้ดีกว่าเสียใจซ้ำๆให้คนที่เขาไม่รัก
คอรัสสองนะครับ คอร์ดเซตเดิมเลย
จะรักใครแล้วไม่มีค่า แต่เขาให้มาแค่น้ำต เก็บเอาหัวใจช้ำๆมารักตัวเองสักที
อ่าแล้วก็ลง G สองห้องนะครับ ไปท่อน bridge นะครับ บี เซเว่น
อยากจะหวังว่าจะได้เจอ
เอ เซเว่น
ว่าการ
A minor
อาจต้อง
D กลับไปฮุกนะครับ
ดีแล้วอย่างน้อยก็ไม่ต้องร้องไห้ แค่เหงาชั่วคราวก็ทนได้ ดีกว่าเสียใจซ้ำๆกับคนที่เขาไม่รัก
คอรัสสองนะครับ
ดีแล้วที่รักใครแล้วไม่มีค่า ถ้าเขาให้มาแค่น้ำตาเก็บเอาหัวใจช้ำๆมารักตัวเองสักที วันนี้
Intro นะครับ อ่าลองฝึกกันดูนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่กำลังมาแรงนะครับ แล้วก็คอร์ดก็อยู่ในคีย์ G นะครับ ยังไงก็ลองอย่างที่บอกว่าฝึก part หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มาฝึก part สองที่เล่นไปกับเพลงอันนี้นะครับ โอเค ยังไงฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงมีเพลงอันไหน request อยากหรือว่ามีปัญหาเพลงอยากเล่น หรือว่ามีปัญหาที่เกี่ยวกับการเล่นกีตาร์ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ